ไปละ
ผู้ดีไปค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
แม่สิเป็นลมอยู่
ใจเย็นพะยะค่ะ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
ไม่บูเปลือกมันจะใส่
โอ้ย พอรถแก้แก็บไกลไปเลย
พ่อปู่
คนเดียวคนจังสี่
พ่อปู่
เอามาพะยะค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อปู่
เออ
อายา สวัสดีไหมคะ
เศร้าเลย นี่มันนางเจ้าบุญ
มามา
ตั้งแต่ได้วะ
กูกับพ่อแม่
โอ้ย
พ่อจ๋า
มันจะไปไหน มันเด็กไปหนาวลูก
พ่อไปไหนมาน่ะเนาะ อย่าดม อย่าดม อย่าดม
เจ้ายาดีสู้ดมมัน
โอ้
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
เย้
โอ้ย มันแม่งกินตด
กินหยัง
กิน จักมือแล้ว
พ่อจ๋า
อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะกูว่า
พ่อ แก้วปวดฉี่ แม่แก้วไปฉี่ก็ได้
โอ้ย
จะไปเยี่ยวแต่มันก็กูก็แห้งแล้ว
เอ๊ะ นี่มันมาหรือคนกันแน่วะเฮ้ย
คนนี่ค่ะ
คนอีหลีติ
จ้า
เนี่ย มันเลี้ยวมาหนักมันยังจะก้อนดินบ่วงมาเลย
คือจังก้อนกินบ่วง
บอกจะนึกขึ้นแม่บ่วงแฟมนี่ไหม
นั่น ศูนย์รวมสารอีกแล้ว
เดี๋ยวพอก็คือดอกพะยะค่ะ
คือหยังสั่น
คือยังปอบไม่ใช่หันนี่ล่ะ
โอ๊ย
เบิ่งแต่ละเสด็จพ่อ ผู้หายกับผู้หาย ตายานกับตายานปะนี้ ลูกรับบ่ได้ดอก ซอยลูกเนี่ยเสด็จพ่อเสด็จแม่สรุป
เฮ้ย พ่อมันไปเล่น
สีทอง
เป็นหยัง รับปากกับแก้วแล้ว จังว่าไปขอ
อย่าไปว่าหัวเขาเนาะ
นี่บ่ลูกกษัตริย์ผู้สูงส่ง เว้าแล้วก็บ่มีสัจจะ เว้าแล้วก็บ่เป็นความเว้า เห็นว่ามันหน้าตาจังซี่ มันมีบ่คือผู้อื่นหม่องใด เบิ่งบ่หา
โอ้ย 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 เอาละ เอาละ ซื้อนางแก้วบ่ติว่า
ลูกไผ่เจ้าน่ะล่ะพ่อปู่ งามบ่จ้า
เอาละนางแก้ว
จ้า
ที่จะมามื้อนี้เจ้าต้องการสิ่งใดกัน
อยากได้ผัวพี่คะ
อยากได้ผู้ใดอะ
พ่อรักปิลินเป็นผัวพี่คะ
เออ
ผัว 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 ผัว
เศร้าแล้ว
เอาละ ในเมื่อพ่อรถไม่เท่ากับพี่เช่นกัน
จ้า
เราจะพบทั้งสองฝ่าย
จ้าพ่อปู่
นางแก้วจงฟังให้ดี
จ้า
เราให้เวลาเจ้า 7 วัน
เสด็จพ่อ 7 วันจังไหนมันบ่ได้หาบ่ได้มาเลย
พ่อปู่ เจ้าเลื่อนอีกแล้วเหรอปู่
ถึงจะได้ก็ตามช่าง เราให้เวลาเจ้า 7 วัน
เฮ็ดหยังอ่ะ
ให้เจ้าไปนำเขามาสุเมนมาตั้งบรรณาพระราชวังให้ได้ ทำได้แล้วพิเศษสุด แต่ถ้าทำบ่ได้ถือหาต้องครอบครัวจำไว้
เจ็บตัวตายแล้ว
แม่ เขาพระสุเมนมันอยู่หมองไหนอ่ะ มีผู้ใดรู้จักเนี่ยเขาพระสุเมนมันเป็นจังได พ่อจ๋า
มันยัง
ใช่แก้วเนี่ย
เขาพระสุเมนบอก
บอกว่า
จากรักกูไปวัดใดกูก็พ่อวัดนั้น
ว้า มันคนละเมน อันนั้นเมนเผาศพ
โมเมนต์ท่านบุรุษสองทางที่
ไปเลยว่า
พ่อปู แก้วไปเห็นคือกัน มันอยู่วัดใกล้ๆนี่ล่ะอันนึงเดี๋ยวแก้วเสียยกมาให้เอาว่าพี่คะ
เอามาพอพองดิ
แม่
ไปที่ถือเขา
แม่จ๋า มันอยู่หมองไหนบอกแก้วแม่
แก้ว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  พอกูจากอยู่แก้ว
อยู่หมองไหน
เออกูเคยจบมาสองเครื่องทับเครื่องอยู่ มันอยู่แถวอำเภอนาเสือกจังหวัดมหาสารคาม
แม่บอกว่า
มันไปอยู่ยังหมองนั่น
เอ้ามันเคยไปที่ดี
ว่าแล้วนะ
เอาไปจังสี
จังไหน
ฉันคอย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 
แต่ว่าเราโอ้ย
โอ้
มึงจะร้องทำไมกูฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ยร้องว่าอะไร
แค่ว่าโปรตีน
มึงฟังหามึงนะ บอกหลายเทื่อแล้ว ไอ้ที่นะไปน้ำพ่อกับแม่น่ะละ
ไม่อยาก
เอากันต้องเลือกวันศีลวันพระ ลูกออกมาแต่ละคนมาเล่นมาเต็มบาทจะคน
เอามึงก็เลือกวันดีได้แล้วเมื่อวันไหน
พ่อปู ปูจ๋า
อันไหนล่ะ
อันแก้วหูแล้ว อันเขามาสู่แม่น่ะ มันอยู่น้ำไม่ใช่เดือนกันเอาด้วยพ่อพี่ค่ะ ได้แก้วเอามาให้
หามึงเพื่อนสิ
มึงจะนึกถึงนั่นก่อนที่ว่าอ้อยเนี่ย
เออละ
อย่ามาซูน
เอออย่ามาซูนแปลว่าอะไรเหรอ
เอออย่ามาซูนนั่นแหละ
เออ รักนะเต็ง
นี่จะมาเต็งยังไม่ได้นางทับเธออยู่
เฮ้ย เดี๋ยวก็แต่งเดี๋ยวก็ได้แต่งมาจากมือดอกแต่งก็มาแต่งซื่อๆแต่งจิ๊ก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 
โอ้ย
ไปรับยานะเต็ง
ว่าแล้ววันนี้มันโดนยามา
พ่อปู
อันไหนล่ะ
ได้โรคบาดไปสีท่านย่ามากกินจังใดก็ว่าเศร้าจักเทีย พ่อปู
มันเกินบาทแล้วนะ
อ่ะ ดีแล้วมันเกินบาทพี่คะถ้ามันยังศูนย์บาทนี่มันไปบ่ฮอดไทยแล้วพี่คะ พ่อปูไปก็ได้พี่คะ
ไปไป
แม่ยาไปกันเด้อ
โอ้ย
เสด็จพี่ ไปกัน
หนีเขาจะไปใส่กับไป
ไปเอากับพี่เจ็บจะได้มากไหม
จันคอยที่ถอยลูกคอยลูกคอยตะวันลอยกำลังเข้ามาสู่แม่
ไป
ลูกน้อยยังหัวยังห้องเย็นเลยท้องฟ้าเป็นฟองเย็นจังสีขาว
โอ้ ไป
ตะมวนตะมวน
อย่าฆ่าลูกคอย ลูกคอยก็เอาไปต่อไป
ปวดหัวซะเหลือเกิน เจ้าเนี่ย
บ้าเบิดครอบครัวอีหลี
โอ้ยเนาะ
น่าสงสารนางแก้วนะเพคะเสด็จพี่
ไปสงสารหม่องไหนหน้าคือจังแม่งกอกอยู่กองว่าจังได้เป็นลูกไผ่อยู่ดิ
นางก็ไร้เดียงสา นางบ่ฮู้หยังนะเพคะเสด็จพี่
เออ
ละมารู้ตนนางแก้วถึงตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ย พระสุเมรุผู้ใหญ่แท้ ไผเล่าสิยกไหว แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ ไผพาว่าภาษาคน ต่อให้ทรงมีมนต์ ก็อย่าหวังเพื่อสิทำได้ คักแก่ใจแล้วบ่เจ้า
ท่านพี่เสด็จแม่ในเข้าข้างลูก
พ่อแก่ได้สนิทกับเจ้าแก้แก้หนาวเด้อ เข้าใจบ่ลูก
พะยะค่ะ
เดี๋ยวสร้างแม่เจ้าดิ แม่เจ้าบ้านก็ขึ้นมาแล้ว พ่อกับพ่อก็ได้
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เข้าพักผ่อน
ไล่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนาะ
ไปเสนามาตย์เฮาไปหาแลนบ่าว เออ